นั่ง เพื่อเจริญจิตภาวนาต่อไป ทำฉันทะ ให้เกิดขึ้น ฉันทะในการ ป้องกันจิตไม่ให้สิ่งเศร้าหมอง เกิดขึ้น ฉันทะในการจัดการกับสิ่ง เศร้าหมองที่เกิดขึ้นแล้วฉันทะในการปลูกฝัง กุศลธรรมที่ยังไม่เกิด ฉันทะในการพัฒนา สิ่งดีงามที่เกิดขึ้นแล้วให้เจริญยิ่งขึ้นไป การภาวนาคือการ ปฏิบัติตามรอย ของพระอริยเจ้าทั้งหลาย เป็นการ ทำหน้าที่ เสืบต่ออายุ ของพระพุทธศาสนา โดยการปฏิบัติ ถ้าไม่มีการปฏิบัติในพุทธศาสนาเรา เหลือแต่อาคาร เหลือแต่วัตถุ เหลือแต่หนังสือ พุทธศาสนายัง ไม่หายจากโลก สองพันกว่าปี สองพันห้าร้อยปี เพราะชาวพุทธ เอาคำสอนไปใช้ประยุกต์ใช้ในชีวิต ของตน เพื่อพิสูจน์ความจริง ของคำสอน เราไม่มีงานอย่างอื่น ไม่มีอะไรต้องทำ นอกจาก การฝึกจิตให้มีสติ ต่อเนื่อง กับอารมณ์กรรมฐานเรา เราเคยคิด เรื่องนั้นเรื่องนี้ มาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้ว มันก็ได้แค่นี้ เราก็ยัง ต้องน้อมจิตออกจาก สิ่งไร้สาระหรือสิ่งมีสาระน้อย เข้าไปสู่สิ่งมีสาระมาก ฝึกในการรับรู้อาการของจิตว่าสักแต่ว่าอาการของจิต รู้ความคิด สักแต่ว่าความคิด รู้ความจำสักแต่ว่าความจำเวทนา ก็สักแต่ว่าเวทนา ทุกอย่างมันก็สักแต่ว่า ไม่มีอะไรสักอย่างที่เรา สามารถชี้ได้ว่านี่คือตัวเรา นี่คือตัวตนของเรา แต่เราทำความพอใจกับขณะปัจจุบัน ความสันโดษ กับอารมณ์กรรมฐาน หายใจเข้าพอละไม่ต้องมีอะไรมากกว่านี้หายใจออก แค่นี้แหละ กิเลสมีเยอะ แต่ก็ไม่มี ตัวไหนเป็นของดั้งเดิมของจิตใจ มีแต่สิ่งที่ย้อนเข้ามา นั้นกิเลสอยู่ตรงไหน ความไม่มีกิเลส ก็เกิดอยู่ตรงนั้นได้ ชีวิตเราไม่แน่ไม่นอน มีโอกาสอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าจะได้ง่าย เกิดเป็นมนุษย์ก็ไม่ง่ายอยู่แล้ว เกิดเป็นมนุษย์ในประเทศอันสมควร ก็ยิ่งยาก เกิดเป็นมนุษย์ในประเทศอันสมควร มีโอกาสศึกษาปฏิบัติธรรม อย่างเข้มข้นหลายวันติดต่อกัน โอ้ ไม่ใช่ยาก ไม่ใช่ง่าย มันยาก มันให้ทุกเวลานาทีให้มีคุณค่า คุณค่ามันอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่เรา ให้ความเอาใจใส่ ความจริงใจ ความตั้งใจ ศึกษาเรียนรู้ ธรรมชาติของกาย ธรรมชาติของใจ